สบายดี สบายดีพี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องสแลบนา 01 อีกแล้วเนาะพี่น้อง กะคือเก่าแหละ ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวเนาะพี่น้อง กะอยู่แต่ไฮ่แต่นา เพราะว่านาเฮายังบ่แล้ว <laughs> อยู่มาจนกลางเดือนแล้วพี่น้อง ยังบ่แล้วเนาะ เพราะว่าเฮ็ดนาหลายบ่อนเนาะ บ่อนละน้อย มื้อนี้กะ หลังจากที่ว่าเฮาขึ้นจากเกี่ยวข้าวนะพี่น้อง เฮาสิมาแกงไก่ใส่หมากฟักเนาะพี่น้อง กินข้าวเที่ยง แม่ใหญ่ป็อก อันไก่น่ะบ่ได้ฆ่าในเฮือนเด้อพี่น้อง ซื้อเอานำเขาเจ้า ซื้ออันอกมันบ่ หรืออันเพียงมันนี่แหละ น่องมันบ่ เพิ่นซื้อมานะ แล้วก็มีหมากฟักในเฮือนเนาะ ปลูกไว้ ปิดลงมาไว้สามสี่หน่วยแล้วพี่น้อง ก็เลยผ่า เห็นหมากฟักก็ผ่ามาใส่แกงเนาะ มันจั่งแซ่บ สดฮ้อนๆ อยู่ไฮ่อยู่นา ลมอยู่เด้อพี่น้อง เห็นว่ามันแดดนี่ก็มันก็ลมเย็นอยู่ได้ บ่คืออันมื้อทำอิดเนาะ ที่ว่าเฮาเกี่ยวนาท่งทำอิดน่ะ อ้าวแฮงเนาะพี่น้อง ย้านเกี่ยวไปนำนะ ลังเลไปนำเด้อพี่น้อง ย้านฝนมา เอาเนาะพี่น้อง แม่ใหญ่ป็อกเพิ่นเชฟคือเก่า มาแต่ครัวแล้วเพิ่นสิเฮ็ดเองเพิ่นว่า มื้อนี้ก็มีขั่วตั๊กแตนคือเก่าเด้อพี่น้อง ขั่วตั๊กแตนแมงมันน้อยหนึ่งเนาะ เก็บได้ สแลขั่วเรียบร้อย
อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงโครงไก่เด้อ
นี่เนาะพี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นว่าแกงโครงไก่ ล้างเรียบร้อยมาแต่เฮือนเนาะพี่น้อง สับพันเรียบร้อย อันส่วนอันเครื่องปรุงก็เตรียมมา หมากอันนั้น หมากฟักเนาะพี่น้อง ซอยมาเรียบร้อย มีแต่ว่าแกงโลดเนาะ เฮาขึ้นมานะ ใส่เครื่องปรุง ตำข้าวเบือก่อนเด้อ แม่ใหญ่ป็อกว่า
เฮ็ดสำเร็จรูปมาลวกมาแล้วมาแกงอยู่ทุ่งนา
มึงดูขี้ตมติด แม่ใหญ่ป็อกข่วยสีใจ ลมเด้อมื้อนี้
แม่ไปในเด้อ ย่านข่วยถึงค่ะ
โอ้ แม่เอ้ย เถียงก็สิพาเฮาลงแล้ว เถียงสิพาเฮาลงเลยเด้อแม่
เลขมาก่อน
ถืกเลขมาก่อน เลขมาซื้ออันเด้อ มึงดูค่ะพี่น้อง ยื่นบ่นี่นะ รู้แล้วเด้อนี่นะพี่น้องเอ้ย แปะแปะแล้วเด้อ ลมเด้อ เบิ่งอันไฟในเตากันนะ คู่แล้วพี่น้องเอ้ย แม่ป็อกตำข้าวเบือ ตำข้าวเบือใส่ก่อนนะพี่น้อง
แล้วบัดนี้ ใส่ละกวดน้ำ
นั่นละกวดน้ำ ใส่น้ำลงไป
ก้อยๆ ก้อย
ถอกใส่
เฮ็ดแบบล้างครก
เฮ็ดแบบล้างครกเลยแม่ใหญ่ป็อก
ประหยัดน้ำเด้ อ่ะ จองมา
ถอกใส่
เฮ็ดลวดบาดเดียวลูก
ใส่แป้งนัวเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะลืมซื้อแป้งนัวมาเด้ ไคแต่ยังเหลือ
แป้งนัวนะพ่อ
ไคแต่ยังเหลือใส่เนาะพี่น้อง สแลซื้อมาว่า ซื้อกระปุ้นมาว่าสิตำ คิดได้ว่าแป้งนัวน้อยหนึ่งลืม มันหลายแนวแต่งเนาะพี่น้อง เพื่อสิเอามา ใส่ปลาแดกลงไป
ปลาแดกนัวบัดนี้ลงใส่ ข้าง
ละ
ตอนกับบักใหญ่
บักผักก็ลงนำหลังเนาะพี่น้อง
ลงนำหลัง
ใส่น้ำลงไปอีกเนาะพี่น้อง
ก็ใส่ บ่ใส่เลยจ้ะ
โอ้ มื้อนี้อากาศลมเย็นดีแฮง
เนี่ย คือปิ่นปากมาทางนั้นค่ะ
เจ้าละปิ่น จะใส่ปิ่นมาถึงทาง ย่านละลมมันก็มาทางนั้น
ลมมันไปทางนั้นละว่า เห็นไปทางนี้ละว่า เบิ่ง เห็นมาทางนี้
ปิ่น
เปลี่ยนก็ได้เก่า
มื้อวานนี้กินแกงหน่อไม้ มื้อนี้กินแกงไก่ใส่หมากผักเนาะพี่น้อง มาแต่นาได้กินแต่ไก่กับปลาส่วนหลาย หาเครื่องปรุงใส่ได้บัดนี้ อ้าว
เบิ่งกูสิเฮ็ดปลาแดกตำ
เอาปลาแดกตำใส่อีก คนซีมเอาแม่นมันบ่พอ
เจ้าสิว่าปลาโถจัง
เค็มเด้แม่เอ้ย โอ้ย ว่าแต่มันสินัว มันสิเค็มแล้วบัดนี้นะ
รั่วลงบาดเดียวโละเถอะ
เอา บักผัก ใส่
ใส่เยอะ
ๆ ใส่เยอะๆ นี่เนาะพี่น้อง เตรียมมาแต่เฮือนคักแน่ บางทีก็หลายแนวเฮ็ดโพดพี่น้อง มันเลยหลงๆ ลืมๆ
ล้างน้ำไปเรียบร้อย เบิดแล้ววะ เอาไปเนาะ
ซะก่อน ซะก่อนก็ได้
น่ากินบ่เบิด แต่สิแซ่บเด้อ
ใบขี้หูดจะไปมีบ่
ว่าอันนั้นเด้
นี่เนาะพี่น้อง พดแล้ว ผักอีตู่ก็ใส่แล้ว ผักนางตู่เนาะพี่น้อง หอมๆ ให้มันหอม นี่พดบัวๆ คนดูแม่ ให้มันเปื่อยนี่ได้
คนก็แซ่บแล้ว
หมากผัก เปื่อยแล้ว ถ้าหมักเปื่อยคักๆ หมากผัก มันจั่งแซ่บ นี่
แซ่บๆ นัวๆ เอาถ้วยมา เอาถ้วยมา
แบ่งให้เถียงข้างๆ พร้อมเด้อ เอาถ้วยมาเอาแกงเด้อ นี่เด็กน้อย คนหน้าไกลเนาะพี่น้อง เด็กน้อยหลายเถียงนะ แบ่งกับเจ้าพอ อาซีมดูแม่ เป็นไง
แซ่บอร่อย คือหม้อนั่นแหละ
นี่เนาะพี่น้อง รอให้หมากผักสุกอีกจักหน้อยหนึ่งเนาะพี่น้อง สแลดซีวางนั้น มันยังทันละเปื่อยค่ะ
แซ่บ
แซ่บๆ แซ่บอยู่แล้ว ฝีมือแม่ใหญ่ป๊อกนะ
ใส่บ่น้ำตาล
บ่ เจ้าเป็นเบาหวานอยู่ อย่ากินหวานหลาย
ปรุงได้
ปรุงเลยอ่ะ
เอามาถ้วย เอามา ถ้วยเอามาก่อน
แป๊บนึง มาเนาะพี่น้อง ตัก
มาเด้อ มาเด้อ นางน้อย
นางน้อยมาเด้อ กินของหน่อย ขึ้นแล้วบ่
แกงบักผัก
แกงบักผักพี่น้อง แม่ตักน้ำนี่สดนี่
เออ ตักน้ำนี่ละ เบิ่งตักเห็นน้ำชุดนี้ก่อน
อ่ะ ตักให้เขาเจ้า นี่ อ่ะ ตัก เอาน้ำเขาเจ้าสดนะ อ้าว ถือมือ ถือมือได้อยู่บ่แหละ ฮ้อนเด้อ
เด้อ
คอยเด้อ
มาเด้อไทย ความได้ไทย
สะไทย ย่านมันฮ้อนน่ะแล่น จักหน่อยบ่ได้กินได้ บ่ฮอดเถียงได้พี่น้อง นี่เนาะ แบ่งเถียงกันไกล เด็กน้อยมันหลายเนาะพี่น้อง ย่านเขาเจ้าแบบบ่พอกินแน่
เดี๋ยวมันอยาก
อ้าว ของตัก
ตักบาดเดียว
เอาเลยพี่น้อง นี่ก็แล้วแล้วบัด
เอาบวงก่อน นี่กะปูเด้อพี่น้อง ชุมพลทางลุ่มนี่ หิวข้าวแล้ว สะแหล่ สะแหล่สิลงมือก่อนนะพี่น้อง จังหน่อยชุมพลขึ้นมาสิเป็นมือกล้องให้ชุมพล นี่เนาะ สนี่มาเบิ่งดู มีปิ้งไก่ ปิ้งไก่ ขั่วตั๊กแตนแมงมัน กะปูเนาะพี่น้อง แล้วก็ส้มปลา ส้มปลาแดกเนาะ ปลาแดก
ลงนะ
แล้วก็แกงผักเนาะพี่น้อง แกงผักใส่ไก่ มีแต่เมนูไก่กับปลามื้อนี้ มาพี่น้อง
มากินกิน
ลุยก่อน จังนะฮะ เดี๋ยวเป็นมือกล้องให้เขานะ
ตรงนี้ก็ตัด
เห็นแม่จ้างบ่ลูกเข้ม
พอตั๊กแตนกับแมงมันนะเข้มจ้ะ
เข้มเลย
ใส่แต่เกลือ ไก่นะพี่น้อง มีแต่ไก่เขากิน
เลี้ยงไก่ก็ต้องกินไก่
มาตอน
ถุงยางบ่ได้เก็บเด้อนะมื้อนี้
มานะ ปลาแดกหรือปลาส้มอันเนี้ย
ปลาส้ม
ปลาส้ม
อันนั้น
จ่อข้างหนึ่งจะไปเสียเนาะ เกี่ยวไป
มันเกี่ยวจ้าเนาะ
ต้องกันละเอาอยู่ โอ้ย ยันทงอยู่
เด้อพี่น้อง กินของหน้าแซ่บ
แซ่บนะ
เอาซุมแม่ใหญ่ป็อกลุย
นี่
จัมโบ้ลุย อาหารเฮานะพี่น้อง มีแต่เมนูไก่ ปลาน้อยหนึ่ง
กินโลด มันเป็นเรื่องดอก
<laughs> เป็นอะไรนะ พี่มานั่งหัวใส่กันเอง
เด็กอันนี้ก็ปลา นี่ก็ปีตอนมันนี่ตอนปลานี่
เอา เดี๋ยวก่อน มาเด้อพี่น้องมาเด้อ ส่วนพ่อใหญ่บุญกวมนะไปเวียกเด้อ เลยมา โอ้ย ເອົາກິນ ລຸຍເດີພີ່ນ້ອງ. ແກງໜໍ່ໄມ້ວານນີ້ນະກະແຊບ. ມາເດີພີ່ນ້ອງ.
ຄ່ອຍເດີຂາວ.
ຊະນີນະຕົວະປ້າເດີ ຊະນີຕົວະປ້າຍ່າງໄປເບິ່ງຄວາຍໄກໆ.
ໂຍ ເຕະຜູກຄັກແນ່ນີ້
ລາວບໍ່ເຊື່ອ ລາວຍ່າງໄປເບິ່ງໄດ້ໄດ ວ່າຄວາຍເຖິງເຂົ້າໄປແລ້ວ ຜູກໄປເຖິງເພິ່ນວ່າ ບໍ່ໄດ້ໝັ້ນໃຈຕົວເອງເດ້ ຕົວເອງຜູກຄວາຍ ເອົາຄວາຍມານຳເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າບໍ່ມີໃຜເບິ່ງເນາະ. ສ່ວນງົວເນາະ ປ່ອຍເຂົ້າແຕ່ແຄມໜອງເນາະພີ່ນ້ອງ ອັດປະຕູໄວ້. ອ້າວ ລຸຍ.
ມັນຈົກເລີຍແມ່ງົວ.
ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້າ
ບໍ່ໃຫ້ມັນເຂົ້ານະ.
ເອົາເຂົ້ານ້ອງຟ້ານີ້ມັນປ່ອຍເຂົ້າ.
ມັນອັນໃດຄັບ ແມ່
ໂອ້ ຕົກຫາມັນກິນນະ
ເນາະຄ່ະ. ຊຸມສະແຫຼກ່ຽວຂຶ້ນໄປແຖວເທິງ ຂ້າງນີ້ພ້ອມເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ຽວເຂົ້າໄດ້ສາມໄຮ່ເດີມື້ເຊົ້ານີ້ ເພາະວ່າຫຍ້າກໍຫຼາຍນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຍ້າກໍຫຼາຍ.
ຄຳໃຫຍ່ໆ ເນາະ ຍັງອີ່ມໄວ.
<laughs> ຄຳໃຫຍ່ໆ ຈັ່ງອີ່ມໄວ ລະວັງແຂນເດີ.
ກິນເຂົ້າວານນີ້ແຕ່ເບິດມື້ໃຫຍ່ບໍ່
ກິນຫຼາຍ ເບິດມື້ໄດ້ເພິ່ນກິນນະ. ຊະນີນະ ສາຍກະປູເດີ ມັກແທ້ກະປູນະ ມັນເດ້ເນາະແມ່ ຍາມນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈ້ຳອ່ອງມັນ.
ເຂົາຈະກິນກັນແບບນີ້.
ເອົາປິ່ນມາດູ ອັນຍໍຂຶ້ນດູ ນ້ຳມັນມັນຕິດຢູ່ບໍ່ຄັບເຂົາ?
ມັນບໍ່ຕິດ
ມັນບໍ່ຕິດ ມັນທັນລະມັນຄັກເນາະພີ່ນ້ອງ. ພຸ້ນແຫຼະ ກ່ຽວເຂົ້າກ່ຽວນ້ຳແລ້ວ ໂອ້ ຍາມນັ້ນນ້ຳມັນຄັກແຮງເດ້. ມາຈີ່ ຫຼືວ່າເອົາມາຜັດເນາະແມ່ ແບບຈະເຮັດເນາະ. ໄຄແນ່ແຕ່ມັນລົມພີ່ນ້ອງເອີຍ ບໍ່ຮ້ອນ. ມີຈິຫຼີໄດ້ຍາມກິນ <laughs> ຍາມກິນຫ້າມປາກຫ້າມເວົ້າ ປາກບໍ່ໄດ້.
ແນວມັນມາກິນ ເອົາເອິກມາໃຫ້ແພງລະ.
ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ພາກັນກິນ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສະແຫຼະກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບເນາະ ເພາະວ່າມືກ້ອງນັ້ນກໍຫິວເຂົ້າຄືກັນ. <laughs> ຊິໄປກິນເຂົ້າເນາະພີ່ນ້ອງ ກິນເຂົ້າແລ້ວນອນພັກຜ່ອນ ແລ້ວກໍລົງລຸຍຕໍ່ເນາະພີ່ນ້ອງ. ກ່ຽວເທິງກູ້ພ້ອມໄດ້ມື້ນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ກູ້ສ່ວນທີ່ວ່າເຮົາກ່ຽວມື້ວານນີ້ເນາະ ຢ້ານຝົນຕົກຮ່ຳ ກ່ຽວໄປເທື່ອລະໜ້ອຍພີ່ນ້ອງ ພັງເບິ່ງຝົນໄປນຳ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ກະບໍ່ມີຫຍັງຫຼາຍ ໄວ້ພໍ້ກັນໃໝ່ຄລິບໜ້າ. ຢ່າລືມກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເພື່ອເປັນກຳລັງໃຈສະແຫຼແດ່ເດີ. ບາຍບາຍ ສະບາຍດີ.